อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ถกเถียงกันใน TikTok นะ ก็จะมีคนมาเม้นว่า โอ๊ย ที่เกาหลีเขาใช้ตัวนั้นตัวนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ย ต้องทำความเข้าใจก่อน เราอยู่ในประเทศไทย เราก็ต้องยึดถืออย.ไทย อย.ไทยให้ตัวไหนผ่าน เราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้นะ การทำคลินิกมันไม่ได้ทำแค่ว่าเราเป็นหมอแล้วเราทำได้ เราทำอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยนะคะ มันมีกฎมีข้อระเบียบ ไม่งั้นทุกคนก็เปิดคลินิกได้หมดเนาะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องทำตามคำสั่งสจจ.สังเกตช่วงโควิดจังหวัดไหนคลินิกไหนเปิดได้ไม่ได้เงี้ยเราก็ต้องดูคำสั่งสชจ.แต่ละจังหวัดนั้นนะคะ มีคนสงสัยว่าเออทำไมสระบุรีแบบคลินิกไม่ปิด อันนี้ก็คือสสจ.เขาไม่ให้ปิด ฉะนั้นทุกอย่างทำหัตถการทุกอย่างการซื้อสินค้าทุกอย่างจะต้องมีกฎหมายควบคุมหมดนะคะ แล้วก็โบท็อกซ์ฟิลเลอร์เป็นสินค้าควบคุม ย้ำอีกทีคนที่บอกว่าไปหิ้วของมาจากเกาหลี หนึ่งเรื่องราคาก่อน สินค้าโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ถ้ามันเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์เกาหลี มันอยู่ที่ประเทศเกาหลีมันก็ต้องราคาถูกอยู่แล้ว เหมือนข้าว เหมือนข้าวสารของไทย ถ้าเรากินอยู่ที่ประเทศไทยมันก็ไม่แพง แต่ถ้าเราเอาข้าวชนิดเดียวกันเข้าไปที่อเมริกา ราคาขายมันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้ว อันนี้ อันนี้หมอก็คือหมอจะเข้าไม่ไม่เข้าไปตอบคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ ที่แบบเข้ามาเมนว่าที่เกาหลีฉีดโบท็อกห้าร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย มันเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเข้ามานี่เราก็ต้องโดนภาษีอยู่ค่ะ มันจะเทียบกันไม่ได้ ต่อให้แบบไปถึงที่เกาหลี ที่บอกว่าไปหิ้วมาจากเกาหลีเนี่ย ไปหิ้วมาจากไหน เพราะว่าการโบท็อกฟิลเลอร์มันไม่ได้วางขายในร้านขายยา มันไม่เหมือนหน้ากากอนามัยที่มันไปวาง แล้วคนก็ไปซื้อโบท็อกฟิลเลอร์แล้วก็หิ้วเข้ามาได้ ฉะนั้นไอ้เรื่องราคาเรื่องอย.ไทยอะไรก็ก็ตัดทิ้งไปนะคะ หมอจะไม่ถกไม่เถียง หมอถือว่าหมอทำตามข้อกำหนดของอย.ไทยนะคะ